อิงฟ้าเปิดใจดราม่ากระชากมง Miss Grand International 2024 เห็นใจบอสณวัฒน์เผชิญปัญหาหนักหลังเวที หลังจากจบการประกวด Miss Grand International 2024 ที่กลับมาเป็นกระแสพูดถึงอย่างกว้างขวาง เนื่องจากดราม่าหลากหลายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้น ทั้งการเปลี่ยนสถานที่จัดงานจากประเทศกัมพูชามาจัดที่ประเทศไทย เพราะเจ้าภาพไม่สามารถดำเนินการตามข้อกำหนดได้ตามสัญญา ไปจนถึงเหตุการณ์ช็อกหน้าเวทีที่กลายเป็นประเด็นดราม่าหนักที่สุดของปีนี้ เมื่อแตแตแทซูเยี่ยนมิสแกรนด์เมียนมา ผู้ชนะตำแหน่งรองอันดับ 2 ถูกดึงมงกุฎออกจากศีรษะและสายสะพายถูกดึงออกโดย ND ของประเทศเมียนมาเอง และอุ้มตัวกลับโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด สร้างความช็อกให้กับผู้ชมทั่วโลกที่รอชมการแข่งขันผ่านสตรีมสด ล่าสุดอิงฟ้า วราหะรองอันดับ 1 Miss Grand International 2022 และ Miss Grand Thailand 2022 ได้ให้สัมภาษณ์แบบ exclusive กับข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ระหว่างบันทึกเสียงในเพลงความเชื่อใจสุดท้าย ซึ่งเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิม โดยเธอพูดถึงเวที Miss Grand International 2024 ที่ปีนี้ต้องเจอกับดราม่าอย่างหนักหน่วง อิงฟ้าเผยว่าเธอเห็นใจ บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้อำนวยการ Miss Grand International ที่ต้องรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาย โดยเธอกล่าวว่า ปีนี้ต้องยอมรับว่าหมดงบประมาณไปเยอะมากเพื่อแฟนนางงามโดยเฉพาะ ทั้งการออกแบบเวทีที่แตกต่างจากทุกปีด้วยความอลังการ มีการลงทุนเรื่องแสงสีเสียง และเสื้อผ้าจนสร้างภาพจำที่โดดเด่น ซึ่งทำให้บอสต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด ทุกครั้งที่เจอปัญหา บอสก็พร้อมแก้ไขและตั้งรับได้ดีมากๆ ทีมงานก็เช่นกัน อิงฟ้ายังกล่าวอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กัมพูชา เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นการเปลี่ยนแผนกระทันหันแบบนี้ ซึ่งทำให้ทุกฝ่ายต้องตั้งรับและปรับตัวอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานที่เป็นมืออาชีพของทีมงานอย่างมาก นอกจากเรื่องของการเปลี่ยนแผนที่กัมพูชาแล้ว ดราม่าหนักสุดที่เกิดขึ้นในวันรอบตัดสิน ซึ่งคือ การกระชากมงของแตแตแทซูเยี่ยนรองอันดับ 2 ที่มิสแกรนด์เมียนมาถูก ND ของเมียนมาเองได้ดึงมงกุฎและสายสะพายออก ทำให้แฟนนางงามทั่วโลกต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง อิงฟ้าเปิดใจว่า ส่วนตัวเราเคยเจอน้องแตแตมาก่อนการประกวด และแอบชื่นชมน้องว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ รู้จักสร้างคอนเทนต์ มีความตั้งใจและทำผลงานได้ดีมาตลอด เลยแอบเชียร์น้องให้ติดท็อป 3 ในใจด้วยซ้ำ แต่พอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปต่างๆ ก็ตกใจพอสมควร อิงฟ้ายอมรับว่าเธอรู้สึกผิดหวังเล็กๆ กับสิ่งที่แตแตแสดงออกมา แม้ว่าจะเข้าใจว่าน้องยังอายุน้อย และอาจยังขาดวุฒิภาวะในบางด้าน แต่ในฐานะที่มาถึงเวทีระดับนานาชาติ ทุกคนย่อมต้องมีความเป็นมืออาชีพในระดับหนึ่ง และรู้จักควบคุมอารมณ์ คนที่เสียใจที่สุดคงเป็นบอส เพราะแม้ว่าบอสจะให้อันดับที่3กับน้อง โดยไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง แต่น้องกลับปฏิเสธไป สิ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องที่บอสผิดหวังไม่น้อยเหมือนกัน แต่ทั้งบอสและตัวน้องเองก็คงต้องก้าวข้ามเรื่องนี้ไป และมุ่งหน้าในอนาคตต่อไปค่ะ อิงฟ้าในฐานะรุ่นพี่ของเวทีมิสแกรนด์กล่าวถึงการตัดสินที่เป็นธรรมและโปร่งใส พร้อมเสริมว่าการตัดสินในปีนี้เป็นไปตามเกณฑ์ที่เคร่งครัด เธอเชื่อมั่นในกระบวนการตัดสินที่บอสณวัฒน์และคณะกรรมการได้ตั้งขึ้น โดยที่ไม่มีการล็อกผลใดๆทั้งสิ้น ตั้งแต่อยู่ฮ่องกงเราก็ถามบอสอยู่ตลอดว่าผลจะเป็นยังไง แต่บอสก็บอกว่ายังไม่รู้และต้องรอดูหน้างาน เชื่อว่าไม่มีการล็อกผลใดๆ แต่การประกวดก็ต้องดูจากความเหมาะสมหลายๆด้าน เราเลยเชื่อมั่นในความยุติธรรมของเวทีนี้ค่ะ สุดท้าย อิงฟ้าฝากถึงแฟนนางงามว่าเรื่องดราม่าและมาตรฐานความสวยงามนั้นต่างวัฒนธรรมกัน ผู้ชมควรเปิดใจรับชมในแง่ของการเป็นเวทีระดับสากล ให้มองอย่างเป็นกลางเพื่อการรับชมอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้เธอยังเห็นใจบอสณวัฒน์ที่ต้องเผชิญดราม่าทุกปี ซึ่งบอสก็สามารถตั้งรับได้ดีเสมอ ดราม่าต่างๆในแต่ละปีนั้นมีเข้ามาตลอด และเชื่อว่าท็อป 10ที่ได้ตำแหน่งในปีนี้ทุกคนต่าง move on กันได้แล้ว อยู่ที่ว่าการพิสูจน์ผลงานในอนาคตจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าใครเหมาะสมจริงๆ ดังนั้นขอให้เปิดใจรับชมอย่างสนุกและเป็นกลางค่ะ เรียกได้ว่า Miss Grand International 2024 เป็นปีที่มีดราม่าหนักที่สุดปีหนึ่ง และเรื่องราวยังคงถูกติดตามจากแฟนนางงามทั่วโลกที่รอชมความก้าวหน้าในเวทีระดับสากล